ภาคตะวันออกนะครับนักตัดเชือก1
มวยแบบนี้ครับ
ธันวาคมครับ
แดงยอดกตัญญูน้ำเงินคัมแบ็ก
ภาคอีสานก็4 ธันวาคมครับ ที่อุดรธานี
มวยแบบนี้มันจะออกแดงยังไงครับ
ภาคเหนือนะครับ 8 ธันวาคมครับที่เชียงใหม่และก็ภาคใต้ครับ
ถอยทุกยก มาเดินยก5นิดเดียวครับ
สุราษฎร์ธานีครับไปเจอกัน
มาโดนยก5นาทีเดียว
ครับช่วงท้ายครับซ้ายดักไว้ครับขวามีเหมือนกันครับ
เดินยก 5นาทีแล้วก็ถอยครับเนี่ยโดนทรายครับ กรรมการให้ผ่านได้ไง
คนละแข้งครับ แล้วก็เสียงระฆังดังขึ้นครับยกสุดท้ายครับ
ต้องแพ้น้ำเงินอยู่แล้วมวยอ่ะ
เอาครับมาดูครับการชูอย่างเป็นทางการครับ
มวยน้ำเงินเดินทุกยกครับ แดงมาเดินยกเดียว
อย่างไรครับคู่นี้
แพ้ 2 ยก
ขึ้นเชือกครับมั่นใจครับกรรมการไพฑูรย์ครับ
แล้วแดงมาเดินทำได้นิดเดียวยก 5กรรมการเนี่ยให้ผ่านได้ไงครับ
รวบรวมใบคะแนนครับ ใบแรกกรรมการนรินทร์ครับใบสองกรรมการศาสตราครับ
ดูดิครับ
แล้วก็มาใบที่สุดท้ายครับกรรมการปรเมศตึกดีครับ ก่อนจะหันไปที่
ออกแดงก็เลิกเล่นมวยแล้วครับ
เสมอกันครับนี่ครับ
เสมอเฉย
กินกันไม่ลงครับ เสมอกันไปครับ